ขอเสียงกรี๊ดดังๆ ให้กับโชว์สุดร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอเสียงหน่อยครับ
เรียกได้ว่าไฟลุกเวทีกันไปเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห ประทับใจมาก ๆ เลยค่ะมาก
ใช่ครับ บอกเลยว่าน้องๆเลือกเพลงมาได้ดีมากๆเลยครับ แต่ก็บอกไว้เลยนะครับว่าการแสดงชุดต่อไปก็ไม่น้อยหน้าเช่นกัน เพราะเป็นการแสดงของเพื่อนๆชั้นเราเองครับม.5 ซึ่งบอกเลยว่าความสามารถถึงพริกถึงขิงจริง ๆ ครับ
ว่าแต่เพื่อนๆม.5 นั่งตรงไหนกันบ้างคะเนี่ย
ขอเสียงหน่อยครับ บอกเลยว่าเสียงไม่ทำให้ผิดหวังจริง ๆ ไม่จมไม่หายไม่ตายชั้นอื่นครับ
ถูกต้องค่ะ มีคำถามค่ะ ทุกคนได้กลิ่นอะไรไหมคะ
กลิ่นอะไรอะครับทักทาย
ก็คือกลิ่นความปังนั่นเอง
เลิศมากบอกเลยม.5 จะไม่ทำให้เราผิดหวังครับ ซึ่งจะเป็นการแสดงที่ตีแผ่การทำงานในช่วงกีฬาสีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นมหกรรมความวุ่นวาย ทั้งในเรื่องการทำงาน ความสัมพันธ์ แต่ในท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะ ก็ไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่เราได้เผชิญร่วมกันมา รางวัลที่เราได้นั่นคือการภาคภูมิใจในตนเอง และคือการชนะใจตนเองต่างหากกับชุดการแสดง Only We Know
This showcase unveils the Sports Day event by the M5 students. Among chaos, challenges, and newfound friendship, they navigate as a cohesive team. In this journey, victory or defeat isn't the focus. Rather, it's about standing united and triumphing in our own hearts, a vital lesson we've collectively embraced. Ladies and gentlemen, please welcome to the stage, Only We Know!
เชิญรับชมได้เลยครับ
แม่ง
มึงก็สั่งสั่งสั่งอ่ะ
ร้อนก็ร้อนหืนกูเสียหมดแล้วเนี่ย
ลองมาเป็นพวกกูดิ
พูดดี มึงก็ทำไม่เสร็จเหมือนกันเถอะ
โอ้ ย
หยุดพวกมึงอ่ะไม่ต้องทะเลาะกัน
แล้วมึงจะทำไมอ่ะ
และแล้วก็เวียนมาบรรจบอีกปีกับเทศกาลกีฬาสี เป็นโอกาสดีที่จะได้ทำความรู้จักกับคนที่อยากรู้จักแบบไม่ต้องเคอะเขิน เชื่อว่าหลายคนรอเวลานี้มานาน จุดประสงค์ที่แท้จริงของกีฬาสีคือ เพื่อให้นักเรียนรักการเล่นกีฬา ฝึกให้เป็นผู้มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย หรือไม่ก็ เพื่อสร้างความสามัคคีกันในหมู่คณะ และส่งเสริมการทำงานร่วมกับผู้อื่น แต่กลับกลายเป็นเทศกาลดราม่าทุกปี ทุกรุ่น แต่ทำยังไงได้เมื่อพี่ม.5 อย่างเราต้องทำหน้าที่เป็นผู้นำจัดงานในครั้งนี้ ก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วกัน
มึงพาพวกกูมาที่ไหนเนี่ย
มามูไงมึง จะได้ชนะ เขาว่าเจ้าแม่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์เร็วกว่าดอยคำอีก
แต่โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนคาทอลิกนะ
เออนะ ขอเจ้าแม่หงทอง
ขอเจ้าแม่หงทอง เอ้ย
เจ้าแม่ไทรทอง
อ๋อ เจ้าแม่ไทรทอง
ช่วยดลบันดาลให้พวกเราชนะ
ช่วยดลบันดาลให้พวกเราชนะ
รางวัลผู้นำเชียร์และกองเชียร์ด้วยเทอญ
รางวัลผู้นำเชียร์และกองเชียร์ด้วยเทอญ สาธุ
สวดมนต์ต้องนะโมตัสสะ อยากได้เธอละต้องสวดบทไหนอ่ะ ขอพรอาจจะได้ผลช้า
แต่ถ้าเธอมองมาได้เราไปเลยนะ
ทำอะไรกันหรอสาวสาว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไปไหนกันหมด
มงฟอร์ตโรงเรียนที่เรารักขอสมัครรักจนชีพสลาย อันงามนี้ปักอยู่ไม่รู้ใครดังเครื่องหมายประทับบนดวงใจมงฟอร์ตโรงเรียน
ทำไมน้องยังไม่มาสักทีวะ
นั่นดิ กูรอนานแล้วนะเว้ย แม่ง ร้อนก็ร้อน ผิวกูเสียหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยพวกมึง น้องแม่ง กลับหมดแล้วว่ะ
เอ้า ได้ไงวะ ก็ครูบอกว่าน้องจะมาตอนบ่าย 2:30นี่หว่า
เอางั้นกูก็มาเกอร์ดิ เฮ้ย เก็บของ
โอ๊ย เสียเวลา พวกเรา กลับ
Your call has been forwarded to an automatic voice message system. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 is not available. At the tone, please record your message. When you have finished recording, you may hang up or press 1 for more options.
ทำไมไม่มีใครรับสายเลยอะไลน์ก็ไม่ตอบ
อู้งานกันเหรอวะ งานจะเสร็จไม่ทันแล้วเนี่ย
Hello, no one is available to take your call. Please leave a message after the tone.
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันช่างหนักกว่าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียวอ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่าเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry, it is not possible to reach the number you've dialed at this moment.
เดี๋ยวก็เตรียมงานไม่ทันหรอก เฮ้ยพวกเรา มามามาลุยงานกัน
บินไปในท้องนภา ให้ไกลจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ มีใจเป็นห้องเชื้อเพลิง เพื่อเอาความฝันไว้เติม ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะจุดให้เราถอยไป
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
เอารีบเข้า งานยังไปไม่ถึงครึ่งเลย มันจะเสร็จทันเวลาไหมเนี่ย
เฮ้ย เกะกะว่ะ คนจะเดิน
ทำแบบนี้ทำไมวะ
แล้วมึงจะทำไมอ่ะ
หยุด ทำอะไรกันอะงานเสร็จแล้วเหรอ ถึงได้มีเรื่องกันเนี่ย
ก็มันหาเรื่องเราอะ
อะ ไหนๆก็มาครบทุกฝ่ายแล้ว กูขอถามความคืบหน้างานของแต่ละฝ่ายหน่อยดิ เงียบแบบนี้แสดงว่าไม่เสร็จสินะ อีกไม่กี่วันก็วันจริงแล้วนะเว้ย
ก็มันจะเสร็จได้ยังไงอ่ะ มึงก็พูดได้ดิ ไม่ได้ทำ แค่เดินไปเดินมา
สุดท้ายก็โดนด่า บนเส้นทางที่ดูสับสนจะทำอะไรสุดท้ายก็โดนด่า บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหม ที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็น เลิกการก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกันบนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหม ที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลิกการก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน
มึงก็แต่สั่งสั่งสั่งอะ ลองมาเป็นพวกกูดิ
เออ พูดดี มึงก็ทำไม่เสร็จเหมือนกันเถอะ
หยุด พวกมึงอ่ะไม่ต้องทะเลาะกัน ในเมื่อทุกคนเห็นว่ามันเป็นเพราะกูจัดการไม่ดีอ่ะ กูขอรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งประธานก็แล้วกัน
แล้วทำไมมีใครต่อใครต้องคอยตัดสินเพียงเพราะว่ามันต่างเส้นทางที่ดูสับสนจะทำอะไรสุดท้ายก็โดนด่าไม่มีใครต่อใครต้องคอยตัดสินเพียงเพราะว่ามันต่าง บนเส้นทางที่ดูสับสนจะทำอะไรสุดท้ายก็โดนด่า ลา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  ลาลาลา
ทำไมมึงเอาแต่โทษประธานแบบนั้นวะ เขาก็มีงานของเขาไหม
มันไม่ใช่ความผิดของใครคนใดคนหนึ่งเลยนะเว้ย ลองกลับไปถามตัวเองนะ ว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้เต็มที่หรือยัง
เออ พวกกูอ่ะขอโทษ ฝ่ายกูก็ยังจอยน้องไม่มาก แต่พรุ่งเนี้ยกูจะใส่ให้สุดเลย
ขอโทษที่มัวเต้น TikTok เดี๋ยวรีบไปเก็บลายนะ
ฝ่ายกีฬาก็ไม่ค่อยฟิต น้องเจ็บเยอะ เดี๋ยวจะไปวอร์มให้ดีกว่านี้นะ
ขอโทษที่ไม่ได้เช็คสต็อกของ น้ำขนมไม่พอ เดี๋ยวไปเตรียมไว้แต่เนิ่นๆเลย
ขอโทษที่ประสานงานผิดพลาดนะ พวกเราจะรอบคอบและคุยกันมากขึ้น
งั้นตอนนี้ทุกฝ่ายกลับไปเตรียมงานของตัวเองนะ ลองเช็คดูว่ามีอะไรขาดเหลืออีกหรือเปล่า
ยิ้มให้คนทั้งโลก
ร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็นข้างใน หนึ่งใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม เห็นหัวใจกันบ้าง แม้ไม่อยากจะมอง อยากจะร้องต้องทนให้ไหว ยิ้มให้เธอก่อน ปล่อยฉันให้ร้องในใจ
เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังไหว แต่ขอวันใดที่เธอร้องไห้ อย่าร้องไห้คนเดียวไม่บอกฉัน อยากให้รู้ ว่าฉันจะยืนและอยู่ไม่ไปไหน ไม่รู้จะช่วยอะไรเธอได้ ก็เผื่อไว้เผื่อเธอต้องการ ก็ขอให้จับมือฉัน ก็ขอให้ผ่านอะไรไปด้วยกัน อย่าเสียใจคนเดียว
เพื่อนกัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกันเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกันจะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกันเพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันจริงที่พวกเธอจะได้เห็น สิ่งที่เธอเตรียมการมาเป็นจริงขึ้นมาต่อหน้าเธอแล้ว สำหรับครู การแสดงต่างๆที่ ทุ่มเทฝึกซ้อม เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่การลงมือคิดสร้างสรรค์และทำให้เกิดขึ้นได้ นั่นเป็นสิ่งสำคัญ และยิ่งงานไหนที่ผ่านการกลั่นกรองปรับปรุงแก้ไขจากคนที่คิด และมันได้รับการตอบสนอง อย่างตั้งใจ ด้วยความพยายามจากน้องๆในสี สิ่งนั้นยิ่งมีคุณค่าขึ้นไปอีก มันจะเต็มไปด้วยความผูกพันจากเพื่อนๆในสี จากน้องๆที่กำลังดูการทำงานของพวกเรา เพื่อนำไปเป็นแบบอย่างในการทำงานต่อไป ไม่ใช่ต้นแบบ ที่ให้น้องๆคัดลอกวิธีการทำงาน แต่พวกเธอควรจะเป็นคนจุดประกายให้น้องๆอยากสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ความยิ่งใหญ่อลังการ ทุ่มเทเงินทองมากมาย แต่เป็นสิ่งที่ได้รับการคิดสร้างสรรค์จนเป็นงานที่เธออยากเห็น งานไหนที่เธอสักแต่ว่าทำให้มันพ้นๆไป พวกเธอจะไม่ประทับใจหรอก แต่ถ้างานนั้นน่ะผ่านการแก้ไขปรับปรุงทุ่มเทพลังกายพลังใจ ความรู้สึกนั้นน่ะ มันจะติดตามเธอไปในอนาคตที่ครูคนไหนก็ไม่สามารถสอนได้ และอีกเรื่องนึงที่สำคัญนะ พวกเธอคงเคยได้ยินประโยคที่ว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ พรุ่งนี้เธอจะเห็นคนหลากหลายประเภทมาก คนที่ดีแต่พูดและไม่ทำ หรือคนที่ทำแต่ไม่พูด คนที่กล้าตัดสินใจ คนที่เป็นผู้นำ เวลาเพื่อนต้องการแรงงาน เธออาสาช่วยโดยไม่ต้องขอร้อง แสดงความคิดเห็นโดยไม่แบ่งแยกพวกเขาพวกเรา ไงก็ตาม ครูก็ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ความพยายาม ความทุ่มเทของพวกเรา ส่งผลให้พวกเราประสบความสำเร็จสมดังที่ตั้งใจด้วยนะคะ
และแล้วก็มาถึงวันงานกีฬาสี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะได้รางวัลหรือไม่ก็ไม่สำคัญ เพราะเรื่องราวระหว่างทาง มิตรภาพ รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และการทำงาน ได้ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆ คือรางวัลอย่างหนึ่งแล้ว
โอ้ย เสร็จสักทีโว้ย
พรุ่งนี้ก็วันจริงแล้ว ทำให้เต็มที่นะทุกคน
มาพวกเรามารวมพลังกันหน่อย
วันนี้จัดไป คืนนี้มันยังอีกไกลเอาใครก็ก่อนแพ้คืนนี้ว่าไง ปล่อยตัวแล้วมาปล่อยใจเอาใครหลับก่อนแพ้ปล่อยใจ ใครไม่เอาเราไม่แค่แกต้องไปปล่อยใจ ใครไม่เอาเราไม่แค่แกต้องไปวันนี้ จัดไป คืนนี้มันยังอีกไกลเอาใครก็ก่อนแพ้คืนนี้ว่าไง ปล่อยตัวแล้วมาปล่อยใจเอาใครละก่อนแพ้ปล่อยใจ ใครไม่เอาเราไม่แค่แกต้องไปปล่อยใจ ใครไม่เอาเราไม่แค่แกต้องไปสุด
แปลว่าปมภูเขา มาพวกเรา ก็จงมาร่วมชโย มงฟอร์ยิ่งยงและจงยิ่งยง ทั้งสุริโยนำทางสว่างเถิด
และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอย รางวัลชนะเลิศผู้นำเชียร์และกองเชียร์ได้แก่
แม้จะไม่ได้รับรางวัลชนะเลิศ แต่อย่างน้อยก็ชนะใจตัวเองและทำให้เราเติบโตขึ้นไปอีกขั้น Only We Know the Musical เพียงเราเท่านั้นที่รู้ MC Night 2023 Celebration Night ค่ำคืนสู่ศตวรรษที่รุ่งโรจน์